Toyota Corolla Altis หนึ่งจุด แปด จี เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบห้า โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยมาก ๆ เลยค่ะ สภาพดีสุด ๆ เลย ได้เครื่องยนต์ Dual อีกต่างหาก ประหยัดน้ำมันค่ะ ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในสปอร์ตนะคะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตปรับไฟฟ้า กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock push start airbag พวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอลเครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ ฟรีดาวน์ส่งแค่เดือนละ หกพัน กว่าบาทค่ะ คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ รถสวยมากๆ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ขับดีสุดๆเลยค่ะ ด้านหลังก็กว้างมากๆเลยค่ะ นั่งสบายสุดๆที่สำคัญนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ เครื่องช่วงล่างทุกอย่าง สมบูรณ์หมด รถพร้อมใช้งาน เครื่องยนต์ พันแปด ซีซี เบนซิน Dual อีกต่างหากค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี at sign นำหน้า at sign เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ